เลี้ยงไก่แบบปล่อยฝูง ต้องเปลี่ยนแกลบตอนไหน ความถี่ในการเปลี่ยนแกลบจะขึ้นอยู่กับจำนวนไก่ ขนาดโรงเรือน ระบบระบายอากาศ และสภาพอากาศ ปกติแล้วGunnerfarm จะเปลี่ยนแกลบทุกๆ 1-2 เดือน เพื่อสุขอนามัยที่ดีของน้องไก่ เพราะแกลบที่ใช้แล้วจะดูดซับความชื้นจากมูลไก่ ทำให้เกิดการสะสมของแอมโมเนีย เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของไก่ สังเกตง่ายๆ แกลบที่ควรเปลี่ยนจะมีสีเข้ม เปื่อย เป็นก้อน โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ ความชื้นในโรงเรือนสูง เข้าไปในโรงเรือนจะรู้สึกแสบตา กลิ่นแรง ฉุนจมูก ให้พี่ๆเปลี่ยนแกลบได้เลยนะครับ หากยังไม่มีเวลาเปลี่ยน เราต้องควบคุมแอมโมเนียในโรงเรือน ผมจะใช้ผงตั้มแอมโมโรยลงบนแกลบ และบริเวณคอนนอนที่มีมูลไก่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช้ได้ผลดีมาก หลังใช้รู้สึกว่าเขาช่วยดูดซับแอมโมเนีย ก๊าซไข่เน่า และช่วยควบคุมความชื้นได้เยอะเลย น้องไก่เผลอกินได้ไม่เป็นอันตรายครับ ตัวนี้แก้ปัญหาได้ตรงจุดดี ผมจะมีติดฟาร์มไว้ ใช้ง่าย สะดวก ประหยัดเวลาดี เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา ต้องการความรวดเร็ว ผมแนะนำครับ แกลบดี โรงเรือนสะอาด สุขภาพน้องไก่ก็จะดีตาม ไม่อยากให้จำนวนไข่ลดลง อย่าลืมใส่ใจเรื่องเล็กๆของน้องไก่นะครับ